สวัสดีครับ วันนี้มาชมรถ isuzu d-max hi lander ปี ศูนย์เจ็ด รถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ สีเทาดำ ภาษีเต็ม เอกสารพร้อมโอนนะครับ อ่า ล้อแม็กก็ตามนี้เลยเป็นฝากระโปรงเคปล่าด้วยนะครับ ฝากระโปรงเคปล่า เครื่อง สามพัน เป็นเครื่องคอมมอนเรลแล้วนะครับ ดูโดยทั่วไปนะครับ สีก็ดูดีอยู่ กระบะ ดูโดยรอบก่อนนะครับ กระบะก็ป๋องๆตามใช้งานเลยครับผม นี่นะครับ สภาพโดยทั่วไป ดูรอบคันก่อนนะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด คอมมอนเรลเครื่อง สามพัน ดูสีสันอันนี้ตามสภาพการใช้งานนะครับ ใครหาอยู่ที่สำคัญครับ คันนี้ คลัตช์ตอนนี้เป็นคลัตช์ซิ่งนะครับ คลัตช์ซิ่ง คลัตช์ซิ่งแล้ว คลัตช์ซิ่งแล้ว ดูด้านล่างกันนิดนึงครับ ด้านล่าง คัสซี คัสซีก็ใช้ได้เลยครับ ไม่มีผุยางพอใช้ได้ครับ หรือใครจะเอาไปแต่งนะครับ แต่งซิ่ง ตอนนี้ก็เป็นคลัตช์ซิ่งแล้ว ฝากระโปรงเคปล่าแล้วครับ ปี ศูนย์เจ็ด d-max เครื่อง สามพัน คอมมอนเรล นี่ดูภายนอกกันแล้วนะครับ ดูเคปล่า ฝากระโปรง ใครหาอยู่สนใจอยู่โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก นะครับ ไปดูภายในกันนะครับ สภาพกระบะยังป๋องป๋องครับ ดูภายใน นี่นะครับ เบาะก็เป็นโดยปกติ isuzu ก็เป็นเบาะผ้าหุ้มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหุ้มหุ้มหนังแล้วนะครับ หุ้มหนังแล้ว นี่เบาะแคป เบาะแคปดูเรียบร้อยสวยงามครับผม นี่ ดูสวยงามเลย สวยงามเลยครับ ดูหน้าตาหน้าปัด แอร์เย็นครับ แอร์เย็นภาษีปี หกเจ็ด ปลายปีครับ ภาษียังเต็มอยู่ อืม มาดูไมล์วิ่งกันได้เท่าไหร่แล้ว ไมล์วิ่งได้ สามแสนสอง นะครับ สามแสนสองหมื่น นี่ คอนโซลดูดีเรียบร้อยครับ หลังคาหลังคา หลังคาก็พอใช้ได้ครับมียัน มียันแถมให้ด้วยอ้าว ใครหาอยู่นะครับหรือใครจะไปแต่งซิ่งเหมาะมากเลยอันนี้เป็นคลัตช์ซิ่งแล้วนะครับคลัตช์ซิ่งแล้ว ฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ จึงติดเลย เครื่องนิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงเครื่องด้านหน้ากัน กระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้ปกติ นี่นะครับ ฝั่งนู้นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้นะครับนี่ แอร์แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ฟังเสียงเครื่องด้านหน้ากัน นี่ เครื่องดูดีแห้งเลยครับเครื่อง ฝาครอบเครื่องไม่มีนะครับฝาครอบเครื่องไม่มี แอร์เย็นครับแอร์เย็นเครื่องอัตราเร่งดีมาก มาลองขับดูก่อนได้นะครับใครหาอยู่ ที่สำคัญอ่าคลัตช์จะเปลี่ยนเป็นคลัตช์ซิ่งแล้วครับ ถ้าใครใครจะเอาไปแต่งเอาไปใช้งานไปโหลดเตี้ยต่อก็ เหมาะเลยครับคันนี้ โทรมาได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หกครับ